เลย แต่แกเข้าใกล้เวทีได้เท่านี้ เพราะว่าความดันขึ้นตลอดเวลา แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือ ศรรามร้องเพลงอวยพรตาบนเวที และยังเดินลงไปหาตาข้างล่างด้วย แกดีใจยิ้มแก้มปริ เอาซีดีที่ศรรามแสดงลิเกตั้งแต่เล็กๆมาด้วย ว่าแกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจริง และสิ่งที่ดีใจอีกอย่างหนึ่ง
หลายคนที่ได้ดูคลิปนี้ในโซเชียลก็ต่างน้ำตาไหลพรากไปตามๆกันนะครับซาบซึ้งในความรักที่หลานมีต่อคุณตานะครับคุณตาท่านนี้ป่วยครับแล้วก็เข้าเข้าออกออกห้อง ไอ ซี ยู จนกระทั่งล่าสุดนี้ขอปฏิเสธการรักษาแล้วนะครับไม่ขอรักษาด้วยอาการเหนื่อยหรือว่าเจ็บปวดก็ดี คุณตาเป็นแฟนคลับของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรมาตั้งแต่เด็กๆเลย หลานมีการจ้างครับคณะลิเกศรรามน้ำเพชรซึ่งคิวเนี่ยเต็มเอี้ยนเลยนะครับตลอดทั้งปีแต่มันมีหนึ่งวันที่คิวหลุดมา จ้างมาให้คุณตาได้ดูครับคุณตายังพกซีดีมาเลยมาดูนะครับซึ่งการดูลิเกครั้งนี้ของคุณตาเนี่ย คืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายพูดอย่างนี้เพราะคุณตาเนี่ยป่วยนะครับและหลานก็บอกคุณตาเนี่ยได้สั่งเสียอะไรทุกอย่างไว้แล้ว ซึ่งแบงค์ศรรามนะครับได้ลงจากเวทีมากราบคุณตาด้วยมาทักทายคุณตาคุณตาก็หยิบซีดีที่เตรียมมาเลยบอกว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับนะ คุณตามาทั้งรถ ambulance เลยนะครับ มาทั้งรถ ambulance เลยมาดูลิเกแต่คุณตาเนี่ยอยู่ท้ายๆเวทีเลยเข้าเข้าไปได้แค่นั้นอืมแล้วหลานคนนี้หลานสาวเขาเนี่ยก็จัดในวัดใหญ่โตให้เพื่อนๆคุณตาที่อยู่ที่นั่นเนี่ยมาร่วมกันดูกันด้วย โอ้โหเรื่องราวนี้ทำเอาหลายคนบอกโหทัชใจมากแล้วก็เศร้านะครับแต่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือหลานสาวของคุณตาเนี่ยนะครับ ทำให้คุณตาก่อนหน้านี้เหมือนเคยทำให้คุณยายไปแล้วแต่วันนั้นเนี่ยที่จ้างมาเนี่ยคือคุณยายเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้คุณตายังอยู่ก็อยากให้คุณตาได้ดูนะครับซาบซึ้งจริงครับ
ปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้าย จ้างลิเกศรรามให้ดูก่อนตาย ฟังไม่ผิดค่ะ ตาของเมย์อายุ แปดสิบแปด ปี เลี้ยงเมย์มาตั้งแต่เล็ก ป่วยติดเตียง เข้าออก ไอ ซี ยู หลายครั้ง จนครั้งสุดท้ายแม่บอกว่าตาไม่ไหวแล้ว ให้เรียกญาติทุกคนมารวมกัน ตากับยายชอบดูศรรามน้ำเพชรมาก ตอนที่ยายเสียเมย์ก็จ้างลิเกมาให้ยายดูที่วัด แต่ก็คิดในใจว่าทำไมเราไม่ให้แกดูตอนมีชีวิตอยู่ เมย์เลยตัดสินใจจ้างลิเกมาให้ตาดู ศรรามน้ำเพชรคิวเต็มทั้งปี แต่มีวันหลุดแค่วันที่ห้าเท่านั้น มีเวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์ แต่เราต้องเร่งเตรียมงานให้ทัน หลังจากแจ้งกรรมการวัด ชาวบ้านตื่นเต้นกันมาก ข่าวดังไปทั้งจังหวัด คนโทรมาถามเยอะมาก หลังจากนั้นจึงโทรบอกตา ตาลุกขึ้นนั่งแล้วดีใจมาก ก่อนหน้านี้แกบอกว่าขอไม่รักษาตัวแล้วแกเจ็บ อยากจะกลับไปอยู่กับยาย จ้างลิเกไปที่วัดบ้านเกิดของตา ที่จังหวัดนครสวรรค์ กะให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ดู เพื่อนเพื่อนตาทั้งนั้น ตัดสินใจให้ตาขึ้นรถ ambulance มาเลย แต่แกเข้าใกล้เวทีได้เท่านี้ เพราะว่าความดันขึ้นตลอดเวลา แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือ ศรรามร้องเพลงอวยพรตาบนเวที และยังเดินลงไปหาตาข้างล่างด้วย แกดีใจยิ้มแก้มปริ เอาซีดีที่ศรรามแสดงลิเกตั้งแต่เล็กๆมาด้วย ว่าแกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจริง และสิ่งที่ดีใจอีกอย่างหนึ่งคือคนแก่ในหมู่บ้านเดินมาขอบคุณกันเพียบ เพราะหมู่บ้านเราไม่เคยมีงานใหญ่ขนาดนี้ และได้ดูศรรามตัวเป็นๆ การมาครั้งนี้แกก็ได้สั่งเสียเรียบร้อย ว่าขออยู่คอนโดคู่กับยายตรงไหน และรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ มอบให้กับทางวัดหมดเลย นอกจากขอบคุณคณะลิเกศรรามแล้ว ยังต้องขอบคุณทุกคนที่วัดหนองไผ่กอเดียว ที่ช่วยให้งานนี้เกิดขึ้นได้สำเร็จค่ะ อยากให้ตามีความสุขมากๆกับชีวิตที่เหลือ และนี่คือสิ่งตอบแทนจากหลานที่ตาให้ขี่คอทุกวันไปเรียนนะคะ
ศรรามขอกราบคุณตาถนอมให้ท่านสุขพร้อมให้อายุยังยืนนานอยู่เป็นร่มโพร่มไทร ให้กับลูกหลานให้อายุยังยืนนานปลอดโรคปลอดภัย
เลิศชัยโสภี
ขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
ครับขอบคุณคุณตานะครับชมอยู่มนุษย์ใช่ไหมครับ ตอนเรือขออวยพรให้กับคุณนภัสพิรดา และชัยโสภีให้เป็นมหาเศรษฐี ให้มั่งมีหลักล้าน ให้ท่านร่ำรวยกิจการก้าวหน้า ยังยืนนานให้ร่ำรวยพันล้านเป็นเศรษฐีเมืองไทย ขอ อวยพรเป็นกลอนแหล่ให้หนุ่มสาวเฒ่าแก่ พ่อแม่ทั้งหลายชายนิ่งหญิงนั่งโปรดฟัง บรรยายให้ท่านทั้งหลาย จงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน ให้ท่านสุขโข สโมสรให้ท่านสุขใจ เมื่อแบงค์ให้พรอย่าได้ เดือดร้อนไปทุกเวลา
อันนี้รออะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวศรรามมาหาเหรอ โอ้ยเตรียมไว้แล้ว พกมาในกระเป๋าเลยไง จ้าถ่ายรูปให้หน่อย มีลูกไหมคะ มีลูกไหม
ยังไม่น้องว่าเป็นคู่ครองตัวพี่รับรองไม่ทำให้น้องชอบช้ำแน่ตัว
bye bye นะ bye bye นะตา
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ